รู้ตัวอีกทีเสียงโต๊ะก็ดัง 8 อันดับตีเนียนใส่ชุดพรางที่คิดว่าเห็นแต่ไม่เห็นจะเป็นยังไงใน Warzone มาดู อันดับที่ 1 แอบนั่งอยู่ข้างบ้าน
Enemy precision airstrike. Find cover. Deployed an advanced UAV.
อันดับ 2 เป็นงูอย่าสงสัยนาน
Moving!
อ่ะฮะ
Cancel last!
Enemy soldier incoming.
เฮ้ยลุง ไอ้ยผม
อันดับ 3 เป็นลิงบนต้นไม้
That was top corner!
อันดับ 4 ขึ้นไปอยู่บนปลายไม้
Moving here! Disregard! Cancel that!
ใหญ่ๆ เนี่ย
Enemy marked!
Enemy soldier incoming.
เออ โอเค ได้ได้
Hostile UAV in the area.
เดี๋ยว
อันดับ 5 อยากเป็นกอไม้
Enemy dropping into the AO.
เฮ้ยมีคนมา
หลังต้นไม้หลังต้นไม้
ก็แตกก็แตกค่ะ
ล่ามัน ดิ
Enemy advanced UAV is active.
มันไปไหน
ลงไปข้างล่างแล้วค่ะ
อันดับที่ 6 แอบในกล่อง อันดับที่ 7 อยากเป็นเชฟกระทะเหล็ก
เสียงอยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่ข้างหลังไงคุณปักกันนะหันเมาส์ดูก็ได้นี่
มาแล้วมาแล้วลงมาแล้วมาแล้ว
เอามาหน่อยเอามาหน่อย สโมกอะ เอามาหน่อยคุณปัก
UAV is online.
สุดท้ายอันดับที่ 8 นอนยังไงให้คนวิ่งผ่าน
Enemies are dropping into the area. Watch the sky.
เอาละทั้งหมดนี้คือการพรางตัวที่คิดว่าเนียนที่สุดที่เคยพรางมา ถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ